สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาฮากไม้ มื้อนี้สิพามาเบิ่งพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็คือต้นพลองเหมือดนะครับ ภาษากลางเพิ่นเอิ้นต้นพลองเหมือดนะครับ บางหม่องก็เอิ้นต้นพลองดำ บางหม่องก็เอิ้นต้นเหมือดนะครับ จั่งแถวบ้านหมอยาฮากไม้เอิ้นต้นเหมียดแอนะครับ ต้นเหมียดแอพี่น้อง เป็นไม้พุ่ม ไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะครับ ไม้พุ่มกึ่ง ไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีความสูง 1 ถึง 3 เมตร พี่น้อง ลักษณะลำต้น ไปเบิ่งลำต้นลาวจักหน่อยหนึ่งนะครับ ต้นลาวบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง นี่พี่น้อง ลำต้นลาว แตกเป็นร่อง ลายยาวบนล่างนะครับ ลักษณะเปลือกต้นก็สีน้ำตาลถึงดำล่ะพี่น้องนี่นะครับ ลักษณะใบพี่น้อง ลาวเป็นใบเดี่ยว <coughs> แต่ว่าออกคู่ ออกทีละคู่ละคู่นี่ ลักษณะใบก็สวยพี่น้อง หน้าใบมัน ท้องใบสีจาง ลักษณะใบนะพี่น้อง เป็นรูปรีไข่ ปลายแหลม โคนสอบ กิ่งของลาวสิลู่ลงข้างล่างพี่น้อง แต่กิ่งก้านสาขาปานกลาง โดยเฉพาะดอกของลาวนี่สีม่วงสวยพี่น้อง ลักษณะรูประฆังดอกของลาวนี่ ฤดูกาลนี้ออกดอกแล้วเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังหน่วยบ่ทันใหญ่ นี่ลักษณะหน่วยของลาวพี่น้อง คล้ายๆกับลูกหว้า คล้ายๆเป็นฮูปบักหว้า ฮูปลูกหว้า ผลอ่อนสีนี่แหละพี่น้อง สีเขียว แก่มากก็สีน้ำตาลถึงดำนะพี่น้อง แต่ว่าดอกของลาวสีม่วงสวยเลย สิขึ้นฮูปดอกให้พี่น้องเบิ่ง จัดเป็นไม้ที่ค่อนข้างเกิดเฉพาะหม่องเฉพาะถิ่นพี่น้อง ดินที่แก่นๆ ขิงๆ นะครับ พบอยู่ตามป่าโคก แล้วก็ป่าทาม ป่าหินดาด เอ้ย ป่าหินลาด ป่าหินลาดกับป่าปนหินดินแก่นพี่น้อง ลาวจะมาเกิดอยู่ตามนั้น ตามป่าโคกใหญ่ๆ ดินแก่นๆ สรรพคุณทางยาพี่น้อง เว้าเรื่องสรรพคุณทางยาจักหน่อยหนึ่งนะครับ เอาจักสองสามชนิดที่เป็นไฮไลท์ ที่เป็นเด็ดๆ ของเรา สรรพคุณทางยานะครับ พลองเหมือดมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงเลือด บำรุงน้ำนมนะครับ เมื่อนำมาผสมกับเหมือดโลด ใช้ปรุงเป็นยารักษาอาการไข้ป่าพะนะพี่น้อง ยางจากลำต้นนะพี่น้อง ตัดลำต้น หรือตัดกิ่งของเราเนี่ยไปเผาไฟสดๆ นี่ เราสิมียางออกมา ยางจากลำต้นเมื่อเผาไฟนะครับ นำมาถูฟันจะทำให้เหงือกและฟันแข็งแรง ผู้เฒ่าสมัยเก่าเฮ็ดจั่งซั้นพี่น้อง รากและลำต้น ต้มน้ำดื่มรักษาโรคกระเพาะ รากหรือลำต้นนะครับ ผสมกับแก่นพลับพลา แก่นจำปา แก่นโมกหลวง ต้นสบู่ขาว ต้นกำแพงเจ็ดชั้น ต้มน้ำดื่ม แก้โรคหืด ตัวนี้สำคัญพี่น้อง ต้นและใบนะครับ ต้มน้ำดื่มวันละสองครั้ง เช้าเย็น ครั้งละหนึ่งแก้ว แก้โรคปัสสาวะขัด และช่วยขับปัสสาวะนะครับ นี่คือสรรพคุณทางยาที่เด็ดๆ ของเราพี่น้อง ต้นพลองเหมือดนะ บ้านหมอยาใหม่เอิ้นต้นเหมือดแอ่นะ ผู้ใดพี่น้องที่เป็นเอฟซีที่เป็นชาวอีสานก็สิฮู้อยู่ติเนาะ ว่านี่คือต้นเหมือดแอ่นะครับ พี่น้องผม พี่น้องมักวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอกำลังแรงใจคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งนำพี่น้อง พี่น้องจั่งสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไป ครับผม มื้อนี้นะครับ อำลาพาจากพี่น้องโดยภาพของสมุนไพรพลองเหมือดนะครับ หรือต้นเหมือดแอ่บ้านเฮา หมอยาฮากไม้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง